สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องโปรเจคเตอร์พกพารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จาก Xgimi Series MoGo โฟร์ ค่ะ
ครับผม
ข้อมูลเราก็มาจาก The Verge นะคะคำถามสำคัญเลยก็คือ เอ๊ะ การอัปเกรดครั้งนี้โดยเฉพาะการใส่แบตเตอรี่เข้ามาเนี่ย มันทำให้ประสบการณ์ใช้งานมันดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่า เออแค่เพิ่มข้อจำกัดใหม่ ๆ เข้ามากันแน่
ครับ ก็น่าคิดนะครับ
จุดที่แบบว่าน่าสนใจที่สุดเลยเนี่ยก็คือแบตเตอรี่ในตัวนี่แหละค่ะ เขาบอกว่า MoGo โฟร์ เนี่ยใช้ได้นานตั้ง สองจุดห้า ชั่วโมงเลยนะคะ ในโหมดประหยัดพลังงาน
อือฮึ
แต่ก็ต้องลดความสว่างลงเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ฟังดูอาจจะ เอ๊ะ ไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าเปลี่ยนเกมเหมือนกันนะ จากเดิมที่แบบเรียกว่าพกพาแต่ต้องหาปลั๊กต่อเลย
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้เออเอาไปใช้นอกบ้านจริง ๆ จังๆ ได้แล้ว ถึงแม้จะแค่แป๊บเดียวก็ตาม
ใช่เลยครับ การมีแบตเตอรี่ในตัวนี่มันเอ่อปลดล็อกสถานการณ์ใช้งานใหม่ ๆ ได้เยอะเลยครับ อย่างเอาไปดูหนังบ้านเพื่อนง่าย ๆ หรือแบบตั้งแคมป์แบบไม่จริงจังมาก
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหาปลั๊กไฟเลย แต่ก็ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่า สองจุดห้า ชั่วโมงเนี่ย คือในโหมด Eco เท่านั้นนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดอยากได้ความสว่างแบบเต็มที่เลย ซึ่ง MoGo สี่รุ่นธรรมดาเนี่ย ให้มา สี่ร้อยห้าสิบ ไอ เอส โอ ลูเมน
ค่ะ
หรือถ้าเป็นตัว MoGo สี่ Laser อันนี้จะสว่างกว่าเป็น ห้าร้อยห้าสิบ ไอ เอส โอ ลูเมน แบตเตอรี่ก็จะหมดเร็วกว่านั้นพอสมควรเลย
อือหือ
ครับ ค่า ไอ เอส โอ ลูเมนง่ายๆ ก็คือ ยิ่งสูงภาพก็ยิ่งสว่าง สู้แสงรอบข้างได้ดีขึ้นครับผม
อ๋อ นั่นก็หมายความว่าถ้าจะเอาไปดูหนังแบบกลางแจ้งตอนเย็นๆ ที่แบบยังมีแสงอยู่นิดหน่อย อาจจะต้องเลือกรุ่นเลเซอร์ที่สว่างกว่า
น่าจะดีกว่าครับ
แต่ก็ต้องแบบทำใจเรื่องแบตเตอรี่ที่อาจจะอยู่ไม่จบเรื่องถ้าเปิดสว่างสุดๆ หรืออาจจะต้องพก power bank ไปด้วยอยู่ดีหรือเปล่าคะ
ก็มีความเป็นไปได้ครับ ถ้าต้องการความสว่างสูงสุดจริง ๆ อาจจะต้องเตรียมแผนสำรองไว้บ้าง
เรานอกเรื่องแบตกับความสว่างนี้ มีอะไรที่อัปเกรดแล้วแบบว้าวน่าสนใจอีกบ้างคะ
มีเรื่องดีไซน์ที่ปรับปรุงขึ้นมาช่วยเรื่องความสะดวกครับ คือเขามีขาตั้งมาในตัวเลย แล้วมันหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ
โห จริงเหรอคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้ช่วยให้เราจัดวางโปรเจคเตอร์ได้ยืดหยุ่นมากๆ ไม่ว่าจะวางบนพื้นผิวแบบไหน มุมไหนก็ปรับได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
โอ้โห อันนี้น่าจะดีมากเลยค่ะ แก้ปัญหาเรื่องแบบหาที่วางยากๆได้เลยนะเนี่ย และอีกอย่างที่เห็นว่าสำคัญมากๆเลยคือ เขาเปลี่ยนพอร์ตเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ขนาดเต็มแล้วอันนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่หลายคนรอคอยเลย
ใช่เลยค่ะ
เพราะรุ่นก่อนๆ มันเป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหมครับ ก็ต้องพึ่งอะแดปเตอร์วุ่นวายหน่อย
ใช่ค่ะ ต้องพกเพิ่ม
แต่ MoGo โฟร์ เนี่ย ใช้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ปกติเลยทำให้ต่อกับพวกโน้ตบุ๊ก เครื่องเล่นเกม หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ได้ง่ายมาก ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ทั่วไปได้เลย
อ๋อ ดีจัง
ถือเป็นเรื่องเล็ก ๆ นะครับ แต่แก้ปัญหาจุกจิกได้ดีมากเลย ส่วนเรื่องความละเอียดภาพอันนี้ยังเท่าเดิมนะครับ เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบพี ครับ
โอเค สะดวกขึ้นจริง ๆ ค่ะ แต่ว่า เอ่อ การที่เพิ่มแบตเตอรี่เข้ามาแล้วก็มีขาตั้งอีกทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ
น้ำหนักเพิ่มขึ้นครับ แต่ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะ จากรุ่นก่อนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม ก็มาราวๆ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมในรุ่น MoGo สี่
อือฮึ
ก็ยังถือว่าพกพาสะดวกอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะรู้สึกได้ว่าหนักขึ้นนิดหน่อย ก็เป็นผลโดยตรงจากการใส่แบตเตอรี่เข้ามานั่นแหละครับ อ้อ แล้วก็เรื่องเสียงก็มีอัปเกรดเล็กน้อย เป็นลำโพงคู่ Harman Kardon เหมือนเดิม แต่กำลังขับรวมเป็น หก วัตต์ ดังขึ้นนิดหน่อยครับ
ดังขึ้นนิดนึง แล้วพวกฟีเจอร์เสริมอื่นๆล่ะคะ มีอะไรเล่นอีกไหม
มีรีโมทให้มา สอง อันครับ อันเล็กๆสำหรับพกพาง่ายๆ กับอันใหญ่หน่อยที่มีปุ่มเรืองแสง แล้วก็มีปุ่มลัดเข้า Netflix กับ Prime Video ด้วย
อ๋อ สะดวกดีค่ะ
แล้วก็มีเอ่อลูกเล่นแสง Ambient Light เป็นฟิลเตอร์แม่เหล็กเอาไว้ติดหน้าเลนส์ สร้างบรรยากาศสวยๆ ครับ รุ่นธรรมดาแถมลาย Sunset มาอันหนึ่ง แต่ถ้ารุ่นเลเซอร์เนี่ยแถมมา สี่ ลายเลย
โอ้โห
ครับ แล้วก็ยังใช้เป็นลำโพงบลูทูธได้ด้วยนะ เปิดไฟให้มันกระพริบตามจังหวะเพลงได้อะไรแบบนั้น
อ๋อ เก๋ดีค่ะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นฟีเจอร์หลักที่คนมองหาเท่าไหร่หรือเปล่าคะ
ก็อาจจะใช่ครับ เป็นของแถมสนุกสนุกมากกว่า ฟีเจอร์หลักๆ จริง ๆ ก็ยังอยู่ครบนะครับ
พวกฟีเจอร์เดิมๆที่เป็นจุดเด่นของเขา อย่างการปรับภาพอัตโนมัติอะไรพวกนั้นยังอยู่ครบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฟีเจอร์เด่น ๆ ที่ทำให้ Xgimi เขาใช้งานง่ายเนี่ย ยังอยู่ครบเลยครับ ทั้งการปรับภาพสี่เหลี่ยมคางหมูอัตโนมัติ หรือ Auto Keystone Correction นะครับ
ค่ะ ตัวแก้ภาพเบี้ยว
ใช่ครับ ที่ช่วยแก้ภาพเบี้ยวเวลาเราวางเครื่องเอียงๆ แล้วก็มีระบบโฟกัสอัตโนมัติต่อเนื่อง Continuous Auto Focus ภาพก็จะคมชัดตลอดเวลา ไม่ต้องมานั่งปรับเองบ่อย
อือหือ
ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้ Google ที วี เป็นระบบปฏิบัติการเลย ก็คือลงแอปสตรีมมิ่งต่างๆ ดูได้เลยจากตัวเครื่อง ไม่ต้องต่ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเลยครับ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ สรุปคือสะดวกขึ้นจริง ๆ เนาะ ทั้งแบตเตอรี่ในตัวขาตั้งที่หมุนได้ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ขนาดเต็ม
ครับผม
แต่ก็ต้องแลกกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็มีข้อจำกัดเรื่องเวลาใช้งานแบตเตอรี่ ถ้าเราอยากได้ความสว่างสูงๆ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญเลยค่ะ ราคาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ราคาก็เอ่อขยับสูงขึ้นจากรุ่นก่อนเหมือนกันครับ ตัว MoGo สี่ รุ่นธรรมดาเนี่ย เปิดราคามาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐครับ แพงขึ้นประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์
อืม
ส่วนตัว MoGo สี่ Laser อันนี้กระโดดไปพอสมควรเลยครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห เกือบเท่าตัวเลย
ใช่ครับ ต่างกันพอสมควรเลย แล้วก็มีชุด bundle ด้วยนะครับ อย่าง MoGo สี่ ธรรมดา ถ้าซื้อพร้อม Power Base Stand ที่เป็นฐานรองพร้อมแบตเสริมเนี่ย ก็จะราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์
ค่ะ
หรือถ้าเป็น MoGo สี่ Laser พร้อม Power Base แล้วก็แถมจอพกพาสำหรับดูนอกบ้านไปด้วยเลย อันนี้จะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ครับ
โห ราคาก็ถือว่าขยับขึ้นมาชัดเจนเลยนะคะ สรุปแล้ว Xgimi MoGo โฟร์ Series เนี่ยก็เป็นก้าวที่น่าสนใจนะคะทำให้โปรเจคเตอร์พกพามันพกพาได้จริง ๆ มากขึ้นด้วยแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็แก้ปัญหาจุกจิกด้วยพอร์ต HDMI ขนาดเต็ม
ครับผม
แต่ก็มาพร้อมราคาที่สูงขึ้นจริง ๆ แล้วก็ต้องพิจารณาเรื่องความสว่างกับอายุแบตเตอรี่ให้ดี ๆ เลย
ใช่เลยครับ จุดนี้น่าชวนคิดต่อเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ความสมดุลที่มันลงตัวระหว่าง ความสะดวกสบายจริง ๆ จากการมีแบตเตอรี่ ความสว่างที่มันเพียงพอต่อการใช้งานจริง ๆ ของเรา อายุแบตเตอรี่ที่รับได้ กับราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนสำหรับแต่ละคน
นั่นสิคะ
คือโปรเจคเตอร์ที่อาจจะเหมาะมาก ๆสำหรับการดูหนังกลางแจ้งหลังบ้านชิลๆ อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกเดียวกับคนที่แบบต้องการความสว่างสูงสุดเลยสำหรับไปนำเสนองานในห้องประชุม ที่จริง ๆ แล้วอาจจะมีปลั๊กไฟให้ใช้อยู่แล้วก็ได้นะครับ มันก็ต้องเลือกให้เหมาะกับสถานการณ์จริง ๆ ครับ